สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะคะ วันนี้เราไม่ได้มาสร้างบ้านนะจ๊ะวันนี้เรามาเผาไม้กันนะจ๊ะ ปีหนึ่งก็จะได้เผากันสักครั้งหนึ่งนะจ๊ะที่สวีเดน ช่วงนี้ก็หน้าหนาวแล้วจ้า นี่จ้าพี่น้อง แล้วก็เก็บไม้อยู่ข้างๆนี่นะจ๊ะ ข้างๆนี้นะจ๊ะเอามาเผานะจ๊ะ แล้วก็เผาไม้เก่าด้วยจ้า วันนี้วันว่างเรามาช่วยกันนะคะฝรั่งไม่ได้ทำบ้านนะจ๊ะวันนี้ ฝรั่งมาเผาไม้นะจ๊ะ วันนี้เป็นวันเสาร์นะจ๊ะวันที่ยี่สิบสาม ตุลาคมพศสองพันสี่สิบหกนะจ๊ะ นี่จ้าเศษไม้ที่เราทำบ้านนะจ๊ะเราก็จะเก็บเก็บเก็บเอามาเผานะจ๊ะ งานเยอะจ้าฝรั่ง ทำงานทั้งวัน ก็เลยมาอัปเดตให้ดูนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้อง นี่จ้าเผามาตั้งนานแล้วเพิ่งคิดได้ ก็เลยหยิบโทรศัพท์มาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูนะจ๊ะ ฝรั่งทำงานตลอดเลยจ้า นี่จ้าพ่อแม่พี่พี่น้อง เราก็ มาเก็บเศษไม้อยู่ใต้ถุนนะจ้าข้างล่างนี่จ้า เก็บเก็บเก็บแล้วก็ใส่ถุง พลาสติกไว้นะจ้าเราจะเอามาเผานะจ้า เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะเก็บหมดเลยนะจ้า อันนี้ก็ยังไม่เสร็จนะจ้าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเผาอีกวันหนึ่งนะจ้าพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเราก็จะเก็บให้หมดเลยจ้าเผาทีเดียวจ้า วันนี้เรามาช่วยกันสองคนนะจ๊ะ นี่จ้าเก็บใต้ถุนบ้านจ้า เก็บเผาทีละนิดทีละหน่อย ยังไม่เสร็จดีนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้อง ทำไปเรื่อยๆจ้ะ เราไม่เหนื่อยเราก็ทำเราเหนื่อยเราก็หยุดนะจ๊ะ นี่จ้าเดี๋ยวยกไปให้ฝรั่งเขาเผาก่อน ฟากฟากฟากนู้นเราเก็บหมดแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเราก็จะเก็บ พลาสติกนะจ๊ะเก็บพลาสตงพลาสติกสีดงสีดำทิ้งขยะ แล้วก็ทำความสะอาดรอบๆบ้านนะจ๊ะ ฝรั่งยังไม่ได้ทำต่อนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องก็ดูเขตทางเขตทางอำเภอเขาจะเข้ามาดูบ้านนะจ๊ะ ก็เลยต้องรอเขาก่อน เขาจะมาดูเสร็จถ้าเขามาดูเสร็จโอเคหรือไม่โอเคเราก็ ค่อยว่ากันใหม่นะจ๊ะ ทำหลังคาเสร็จ ก็ต้องมีคนมาดู ถ้าเรามาทำพื้นเสร็จก็ต้องมีคนมาดูนะจ๊ะ มันไม่เหมือนที่เมืองไทยนะคะขอแบบบ้านแล้วก็จะได้ทำ ครั้งเดียวจบ ที่นี่ ทำไปก็รอไป เสร็จอย่างหนึ่งก็จะมีคนมาดูนะจ๊ะ อืม นี่จ้า อากาศหนาวมากเลยวันนี้ วันนี้ฉันก็ทั้งหมวก ทั้งเสื้อกันหนาวทั้งถุงมือ ฝรั่ง สวัสดีหน่อยเร็ว มอยมอย <laughs> ประเทศประเทศฟินแลนด์เขาจะสวัสดีเขาก็จะพูดกันว่า moi moi <laughs> สวีเดนเขาก็จะบอกว่า hej hej ถ้าเป็นไทยเราก็สวัสดีค่ะสวัสดีครับ นี่จ้าพ่อแม่พี่น้อง
Nu räcker det för idag.
เดี๋ยววันนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะมาเผาใหม่นะจ๊ะ ดูไม่ทอพลาสติกบดตาล่ะเดี๋ยวมันเหม็นนะ
Papper.
เออ เออ เออ
Jag väntar tills det brinner ner.
ฮะ
Jag väntar tills det brinner ner.
เออ
Lägger inte på något mer. Tar vi mer imorgon.
แล้ววันนี้เราจะเผาแค่นี้ก่อนนะคะแล้วเราก็จะนั่งรอให้ไฟมันจนหมดนะจ๊ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะมาเผากันใหม่นะจ๊ะ ฝรั่งเหนื่อยไหม
Ja.
ทำงานทุกวันเลย เออ
Ska ni jobba container?
เดี๋ยวอีกสักหน่อยเขาจะเข้าคอนเทนเนอร์แล้วเนี่ยเขาจะไปทำไอ้ชั้นวางของแล้วเนี่ย
Nej, den är färdig.
เออ เป็นไง
Jag bygger den där med mina lådor. Jag kan ha mina papper.
อ๋อเดี๋ยวเขาก็จะทำชั้นในที่ใส่ของนะจ๊ะใส่กระดงใส่กระดาษเอกสารนะจ๊ะ อืม ฝรั่งไม่เคยหยุดและก็ไม่เคยป่วย
Mm, så.
ฝรั่งแข็งแรง คนไทยนะป่วย <laughs>
Du var snäll.
อืมฝรั่งใจดีเปล่า
Ja.
ยกยกโป้ดิ
Ja.
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวแว่นตาลีตันเอาเอสทูเทีย ฝรั่งใจดีไหม
Ja, ใจดี
ใจดีมาก
Oh.
นี่จ้า เราก็มาทำกันช่วยกันสองคนนะจ๊ะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่แบบไงล่ะพี่ ช่วงแบบว่า ก็ให้จุดไฟเผาได้จ้ะ เออ เผายงเผาหญ้าแต่ก็ไม่ได้เผาทุกวันนะจ๊ะ มันจะเป็นบางช่วงบางช่วงที่เขาจะจุดกัน แล้วเขาก็จะเผาไม้พวกกิ่งมงกิ่งไม้ ปีหนึ่งว่าว่าเห็นแต่คนนี้
Eller?
เอสโอนฮอเอ็นโกงเหรอ
Två gånger.
อ๋อทวงอ่ะ
En gång nu och en gång till våren.
เออสมมาโลกโสใช่ไหม
Nej.
What
En gång nu när sommaren är slut. Och en gång när sommaren börjar.
อ๋อ อ๋อฮะ
En på våren och en på hösten.
ก็บอกว่าปีหนึ่งก็จะเผาได้สองครั้งนะจ๊ะ ช่วงนี้กับช่วงที่จะจะเข้าช่วงหน้าร้อนนะจ๊ะ ก็จะเผาได้อีกรอบหนึ่งนะจ๊ะ อืม ปีหนึ่งก็จะมีสองครั้งนะคะ ประเทศนี้ นี่จ้า ฝรั่งหนาวไหม
Oh, nej.
ไหน ฝรั่ง
Jättevarmt.
ฝรั่งทำงานบอกว่าร้อน มาก
Jag vill inte ändra.
ยกสแตงคอมล่าแล้วคนนี้ สวัสดีครับก่อนเร็ว เข้ามา เอสทูเทีย
Hej då.
เฮโดสวัสดีดิ ไหนคนนี้แล้ว
Jag kan inte.
อยู่ล่ะเขาคานอินเตอร์ฝรั่งขี้โกงด้วยเนี่ยฝรั่งเอาคนนี้ยกจากสแตงโทรโฟนแล้ว สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
ยกมือด้วย สวัสดีครับ จบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะพ่อแม่พี่น้องฝรั่งนะขี้อายบ๊ายบายจ้า เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ